อ่ะสวัสดีค่ะ
คะ เสียงใคร
ยินดีต้อนรับสู่ช่องป้า
เนี่ย
ตอนนี้ชื่ออะไรล่ะคะ
ท้ายบ้านนะคะวันนี้เราจะเดินทางไปไหนย่า
ชื่อเด็กหญิงลลิตา
ไม่ใช่
อ้าว ชื่ออะไรคะ
ลาลิสา
โอเคลลิสา
ลลิสา
ไม่ใช่น้องแอดมินน้องเปลี่ยนชื่อแล้วน้องแอดมิน
น้องแอดมิน
น้องเอ
อ่า
น้ำ
ฟมี
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าอาชีกกอก
เอ้า
เอ้า
นะคะ
หมดน้ำไปไหน
ได้กินเสียงแจ้วแจ้วนะคะ
ตอนนี้เราก็
ได้ยินเสียงแจ้วแจ้ว
อันนี้เดินทางไปไหนคะ อันนี้เดินทางไปไหนคะ
ตลาด
ดูข้างหลังสิ
ไปไหนคะไปไหนคะ
เออแล้วมีน้อยไปไหนเนี่ย
ดูข้างหลัง
แล้วหนูไปไหนหนูอ่ะ
หนูหนูเนี่ยจะไปไหนหนูน้อยนี่
ดูข้างหลัง หนู หนูมันตามมา
อ้าวหนูมาตามมา
อ๋อหนูตามมา
โอ้โห
หนูที่หนูที่ซุกหนูเหรอ โอ้ตามมาทำไมเนาะนี่อ่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ FC กัน
ตามมาดูไหมหนู
เออเอาเอาไป
หนูไม่รู้เลย
เอ้
เออ
ยหนูไม่รู้เลย
เอาสวัสดีก่อนสวัสดีก่อน
หรือว่ามันหรือว่ามัน
เอาสวัสดี FC ก่อน
มัน
สวัสดี
มัน มันมีลูกอีกตัวหนึ่งนะ
แต่มีลูกอีก
เอา
ตัวเล็กๆอีก
ตัวหนึ่ง
เอา
ตัวเล็กๆสุด
เลอ
วงกลม
เลอ
วงกลม
ใช่
โอ
แล้วมั้น แล้วมันก็ไม่ไม่ มันก็ไม่ผลักแล้ว
เลอ
มันไม่อยากผลัก
เลอ
มัน มันแค่มาดมแผลน้ำเฉยๆ
เลอ
ว่าว่าแผลน้ำหายหรือยัง
โอ
คลิปที่แล้วเนี่ยร้องจ้านะไม่รู้โดนตัวอะไรต่อย
้เสียงเจ้าเจ้า
ไอ้เนี่ย
เสียงเจ้าเจ้า
มีเสือก็โดน มีน็อตก็โดน แต่ตอนนี้หายแล้ว
ก็เป็นเมอะไรนะมิมตัวมิมใช่ไหมตัว
ตายาหมก
มิ้ม
มิม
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 ไม่ใช่มิม มิม
อ๋อ
นิ่ม
ตัวมิม
มิม ตัวมิม
แต่ว่ามันเหมือนผึ้งอะ
เมเมดาที่เมดาเอาลังมาใช่ไหม
แต่ว่ามันเหมือนผึ้ง
อ๋อแล้วก็ แล้วก็ลุงเสือก็โดนน้องมินน้อยก็โดน
แล้วมัน ล่อง ย้อย
แล้วเดี๋ยวตอนเย็นนี่กินน้ำมาเลยกินน้ำหัวเหมือนป้าดาเลยป้าดากินแล้วเราก็ไปกินต่ออีกมันจำไม่ได้อันนี้
ๆมันไม่ น้ำไม่อยากกินน้ำอยากกินไม่กิน
กินอะไร
ไม่อยากกินอ่ะ กินน้ำผึ้งดีกว่า
อ๋อน้ำผึ้งดีกว่า
น้ำผึ้งหวานอร่อย น้ำผึ้งอ่ะ
เลอ
มันหวานอร่อยด้วยนะ
เลอ
ใช่
อ๋อกินกับแม่ดาบ่
เออ
ดาวแล้วน้องก็ใส่ขวดสองแล้วก็ให้ไปดากิน
เลอ
ย่าชีน้ำอยากเล่นแทมโบลีน
อยู่ไหน
มารีนคืออะไร
อยู่ตรงนั้นน่ะ
เลอ
ที่โรงเรียนน้ำไม่มีแทมโบลีนเลย เขายังไม่มาสร้าง
เลอ
อีกวันหนึ่งเขาก็มาสร้าง
เลอไม่ไม่รู้เลยโมลินคืออะไร ชีไม่รู้เลยไม่ชีไม่รู้เลย
อะไรนะ
ที่หนูพูดนี่แหละไม่ไม่รู้เรื่องเลย มันเป็นคืออะไร
มันไม่ใช่ มัน มันคือแทมโบลีน
อ๋อ
ทำยาก
อะไรแทมโมลีนเสือ
ไม่รู้เหมือนกัน
มัน มันเป็นแบบกระโดด
อ๋อ
ที่มันกระโดดได้อ่ะ
อ๋อ
มันกระโดดได้ไม่ใช่เขาบอก
แล้วแล้วมันกระโดดหลายคนได้
เด้งดึงเลยลูก
เด้งดึงเหรอ
ใช่
เด้งดึง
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 ไหนเขาบอกว่าสามแยกไหนอยู่ตรงไหนป้าไทยบ้านรถคุณยูโร
นี่ไง
นี่ไง
ไหน
แยก
อะไรนี่ไง
โอ้แย่แย่ว่าอยู่ อยู่ตรงไหน
ความจริงว่า
สามแยกตรง
ธนาคาร
ค่อยก็คิดว่าอยู่อู่นี้นี่
นั้นไง ตรงนั้นมันเป็นที่ล้างรถ
เออ
เขาบอก
ไม่รู้เลย เขาจะเก็บแล้ว
เราจะเก็บแล้ว
อ้าว
เขาจะเก็บที่ล้างรถนี่
โทรโทรหาหรือยังเสือ
ยังว่า
เสือโทรหาแล้วบ่เดี๋ยวโทรหาก่อน
บ่ฮูบ่ฮูบ่ฮูบ่ปัจจุบันเป็นผู้ชายทำไมผมปัจจุบันเป็นแบบนี้
บ่โทรหา
ปัจจุบันเอาผมขึ้นแบบหนูนั่นแหละ
โอ้แม่เลยนั่นน่ะ
เอาผม
อืม
เสือ
ขึ้น
ดูไหนดูแม่พี่เสือดิ
โอ้ดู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 ขับรถเองเลยเหรอนั่นน่ะ
อืม
ขับรถเที่ยวเองบ่
เก่งเหมือนพี่เสือเลย
เก่งเนาะ
ก็ขับ
มินน้อยขับเป็นหรือเปล่านี่คุณยายขับเป็นนะเนี่ย
อื
อืม คุณ
ม
คุณยายไปเที่ยว
ยายขับ
อ๋อถ่ายแล้ว
หาถ่ายแล้วนะ
หนึ่งสองสาม
ค่อยก็ถ่ายเหมือนกัน
อ่าเอาเอาดูดูนะบังเอิญ
เจอคนสวยคนหนึ่ง
เสือก็แบบกรีดแบบ
เดินถือตะกร้าไปไหน
เสือก็ อ่าอะไรนะ บีบแก๊สไปเป็นหน่อยก็ไม่ได้ เอาบีบที่เขาไม่เห็นเรานั่นน่ะเสือ
จริงเหรอ
เอ้า
เออไม่เห็น
ไม่เห็นจริงเหรอ
จริง
บังเอิญ
ปืดตับ
เขาเอารถไปลอง
อีเอาโอ้โหโอ้โอ้โห
คนสวย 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 ดูดูคนสวย
อ่า
เอ้ย
เลิกตัวนี้ดูหน่อยสิเออเออ
ร้อนร้อน
เออ เออ
ร้อนมาก เจอ
นางแบบ
เออ
เจอตะกร้า
กับเราเรา
เออ
เดินมาจากร้านโทรศัพท์มาที่ร้านซ่อมรถ
อืม
เจ้าของร้านออกมาแล้ว
อยากไปข้างหน้า
อย่างนี้อ่ะ
ได้มองเห็น
อืมเมื่อกี้อยู่ข้างหน้า อยากไปนั่งกับย่าชีข้างหลัง พอไปข้างหลังจะมาข้างหน้า
อืม
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกมัวมัวของค่อยไม่ชัดเลยเลยป้าแถวบ้านนะมันไม่เห็น เออ เห็นแล้วเห็น
รออะไรอ่ะ เอา
ไข่
จะกินนะชี้ชี้
เมนูอะไรไหนชี้สิ
ไข่มุกนะ
ฮะโอ้ยชาเขียว
โอ้ชาเขียวกินไม่ได้เด็กกินไม่ได้
กินไม่ได้ชาเขียว
เอาเอาเอาอะไรเอาข้าวขาวอันนี้สามสิบบาท
เอานี้ดีกว่าเนี่ย มาดูมาดู
ชาไข่มุกเหรอ
นี่ดูนี้นี่ นี่ อันเนี้ยเด็กกินได้
อันไหนเด็กกินได้ให้หน่อยบอกหน่อย
รถมะพร้าวเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันที่เด็กกินได้ก่อน
เอาด้านหน้าเสือมาด้านหน้านี่
นี่เอานมชมพูไหมลูกเอานมชมพูไหมเอาไหมเออโอเค นมนมชมพูไข่มุกโอเคโอเค
ไข่มุกไข่มุกไข่มุก
ชาไข่มุกชาไข่มุกโอ้โห
ไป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 
มา
เข้านะคุณยูโรมาเลยบอก
เร็ว
เข้าไปนานแล้ว
ผมเข้าไปตั้งนานแล้ว
เร็ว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 วิ่งวิ่งวิ่งรอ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 
ไปเร็ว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 นี่ค่ะ เรามาที่ไหนกันเนาะ
เอาไปและบอรถไปและบอ
ไม่รู้กัน
ตะกร้าเราเอาและบอ
จัก
เอาตะกร้าและบอเสือเอาตะกร้าและบอ
เยอะเกิน
ไปไปไปเลยไปเลยไปเลยไปโทษนะ
นู่นกับพี่เสือนู่น
ไปนู่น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 ไปไปไปหาคุณยูโร
นี่นะคะสิ
ค่ะ
โอ้พี่โรซื้อหมูซื้อเป็ดซื้อไก่ไปเนื่องโอกาส
อ๋อ ถูกแค่อย่างเดียวนะ
อะไรนะ
แค่หนึ่งอย่างนี่ก็ไม่รู้กี่โลแล้วเนี่ย
เออ นี่นะคะสิ
หนูจะกินหมดเหรอ เอานมกล่องเดียวก็พอแล้ว
มันมีน้ำอะไรจ้าหืม
เอากล่องเดียวพอ
หืม
เอานมเอานม
หืมหืม
เอานมไปสั่ง เอาขายเปิดทางไหนมันนี่เกิดไม่เป็นบาทเลยเอา
ฝั่งนี้นั่นแหละฝั่งนั้นแหละ
ทางนี้บอกไปได้
ใช่ใช่ใช่
แม่เอากล่องนี้ลูก
อืม
เอาสีไหนดีนะ
สีไหนดีนะติ๊กตอกหนึ่งสองสามสี่ห้านับหนึ่งสองสามไม่หยิบ
อ้าวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
หยิบ เออ
เอามา
เย่
น้ำมีเลย
อ่า ยาวโยยาวโยย
พอแล้ว
น้ำมีเลยยาจี
เอาแค่นี้แหละลูกเอาแค่นี้แหละ
พี่โรไม่เอาเอาทำไม
เอานม
พี่โรเดินมาอย่างเงี้ย
อีกโล
อุ้ยอะไรอ่ะ
จ๋า
อยู่นี่
นะ
น้ำมีเนย
จ้า กินไม่เป็นลูกกินไม่เป็น
น้ำชอบกินน้ำมีเนยมากกว่า
แล้วอืม
ยาจีไปไหนเนี่ย
นู่นนู่นไปยาจะอยู่นู่น
ว้า
นู่น
ว
นี่นะคะ
เขาให้กินได้ไหม
อ้ายวันนี้จะทำเมนูอะไรอีกเนาะ
ไปจ่ายเงินก่อนไปจ่ายเงินก่อนไปไปจ่ายตังค์ก่อนลูกไปจ่ายตังค์ก่อนไป
อืม อืมหายปิดแล้ว
ต้มน้ำซุป
นี่เอาที่นี่แหละกุ้งดีกว่า
กระดูกน้ำซุป โอ้เอาอย่างดีเลยเหรอ
ที่ตลาดไม่เลิศที่ตลาดไม่เลิศ
เอาอย่างแพ็คอย่างดีเลยไม่แวะตลาดแล้วร้อน
อืม
นี่
อะไร
ของของเด็กก็เอา
ผู้อัดเหรอ
ปูอัดเอาห่อเล็กๆในตู้ดีกว่า ไม่ต้องเอาเยอะ
ได้อันดับแรก
เอารถเข็นไหมเอารถเข็นไหม
ฮะ อะไรนะ
เอารถเข็นไหม
เหรอเอาได้ไม่เห็นมีตอนแรกไม่
นี่ค่ะ
ที่บ้านถือไม่ได้หนักอ่ะ
เอาไปไว้ที่เก่าลูก เอาไปไว้ที่เก่า
หนัก
หนูเอาอะไรมา
แค่หมูกระทะอย่างเดียว
เฮ้ อ่า
พี่น้อยอยากกินข้าวดอกเลยลูกชิ้นลูก
ฮอทดอก
ฮอทดอกเอาสีอะไร
ไม่ใช่ฮอทดอกไม่ใช่ฮอทดอกนะ
นี่
ฮอทดอก
โอ้
ไหน
นี่ไง
โอ้ยมันใหญ่จังเลยลูกเอาห่อเล็กๆก็ได้มั้ง
กินไม่หมดหรอก
เออ
นี่
กินไม่หมดหรอกเอาห่อน้อยๆอ่ะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ